จะขอ ย้อนเรา กล่าวย่อ สายเลือด ของพ่อผู้พาง เรื่องมีตำนาน ผ่านมา ไม่เคยเห็นหน้าพ่อนั้นล่ะ แม่เคยได้เล่า กล่าวชี้ ถึงเรื่องคนดี นักดาบ คนชื่อภูผา หน้ากราบ เขาเป็นนักดาบ ตัวกลั่น ลูกอยาก จะเก่ง เหมือนกับ พ่อนักดาบของคนดี ไม่ยอมให้สิ้น แผ่นดินนี้ขอสร้างความดี ทุกด้าน ขอเป็นคนดี ของแผ่นดิน ถึงอยู่ ในถิ่น กันดาร
หัวอกของแม่ มองไม่ เหลือความอะไร คือลูก จะมองดวงตา หรือว่าจมูก เหมือนพวง ที่ผูก รักมัน แม่สุดจะนับมือ คณา เพราะลูกมีค่า อนันต์
แม่ นรการไม่อยากจะถามแม่ ให้แม่ต้องลำบากใจ แต่นรการอยากจะรู้จริงๆแม่ พ่อภูผาเป็นทหารที่ไม่ดีหรือแม่ แม่ถึงไม่ยอมเล่าเรื่องเกี่ยวกับพ่อไม่ยอมพานรการ ไปหาพ่อที่ในเมืองหลวง พ่อเป็นคนไม่ดีหรือแม่
ไม่ใช่หรอกลูก พ่อน่ะเป็นคนดี แต่ที่แม่ไม่อยากให้ลูกไปตามหาพ่อ ถ้าพ่อของลูกยังมีชีวิตอยู่ สักวันเขาก็กลับมาหาลูกเองแหละ จะไม่ต้องไปติดตามหาเขาหรอกนะลูกนะ เราอยู่กันอย่างนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วนี่ลูก แม่ไม่ดี แม่บกพร่อง เลี้ยงลูกไม่ดีหรือไง ลูกจึงอยากจะพบแต่พ่อเหลือเกิน
ไม่แม่ แม่ดีทุกอย่าง แม่เป็นทั้งพ่อและแม่ดูแลนรการ นรการสัญญาแม่ ว่าจะไม่ถามเรื่องเกี่ยวกับพ่อ พักผ่อนเถอะนะแม่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ต้องออกไปทำนาอีก แม่พักผ่อนให้สบาย
เจ้าก็พักผ่อนเหมือนกันเถอะลูกนะพักผ่อนซะ
แล้วแม่กินอยู่กินยาบ้างหรือยังที่นรการหาไว้ให้
แม่กินเรียบร้อยแล้วล่ะลูก
วันนี้เราพักผ่อนกันแต่หัวค่ำนะแม่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปทำงานนะลูก
เดี๋ยวเช้า จ้ะ แม่ นึกว่าแม่หลับไปแล้ว
แม่กำลังเคลิ้มๆลูกมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรจ้ะแม่ไม่มีอะไร ฉันกำลังจะหลับเหมือนกันแม่
อืมเองก็หลับซะเถอะนะ
พักผ่อนนะแม่นะ ยกโทษให้กับฉันด้วยนะแม่ เห็นแม่นอนหลับ กราบแม่ ต้องจากกันแน่ แล้วน้อง จะไปสืบถาม ตามพ่อ ถึงต้นตอ หกพัน เมื่อคิดหวน ใจหาย ต้องจากแม่ไป จำเป็น ลูกอยาก ให้แม่ได้เห็น ตอนลูกได้เป็น ทหาร ทหารคือรู้ว่า ของชาติ ไม่เคยขี้ขลาด กลัวใคร ต่อต้านความชั่วถึงตัวจะตาย จะไปร่วมใจ ต่อต้าน ไม่ยอม เสียชาติ มาตุภูมิ จะไป เกาะกลุ่ม ช่วยกัน
นรการ จะจะไปไหนลูกรอแม่ก่อน
ณที่แผ่นดินเมืองด่าน เด็กเห็นไอ้จัน ลองจ้า เล่าลูกคุณเจน โยธา ไม่มีใครกล้าล้อเล่น ใครเห็นต้องยกมือไหว้ เพราะว่าเก่งใจ คุณเจน
ผมชื่อไอ้อิน
ขี้อาย ผู้หญิงเข้าใกล้ ผมกลัว แอบรักสาว เมามัว ทำให้ใจตัวตื่นเต้น หลงรักลำดวน หน้าขาว แต่ผมจีบสาวไม่เป็น
ไอ้อิน
ทำไมวะไอ้จานฮะ
กูอยากจะถามมึงสักเรื่องมึงก็ตัวใหญ่เสื้อเปล่าทำไม่สู้คนวะ
ทำไมกูกูไม่อยากจะไปมีเรื่องมีราวใครขอไอ้จันนี่แต่กูอยากจะขอเรื่องสักเรื่องในมันนี่ไอ้จัน
เรื่องอะไรวะ
มึงน่ะเป็นน้องกูมึงพูดกับกูเนี่ยมึงกูตลอดเลยกูไม่เคยว่ามึงเลยแต่กูขอมึงแค่ครั้งเดียวได้ไหมขอแค่อย่างเดียว
มึงจะขออีกมึงกับกูเนี่ยอายุห่างกันไม่กี่ปีเอง
ก็นั่นแน่ถ้าหากไปอยู่ต่อหน้าลำดวนแล้วนะมึงห้ามเรียกกูเรียกกูว่ามึงกูนะรู้ไหมเรียกกูพี่ได้ไหมกูขอร้อง
อยู่หน้าลำดวน
ใช่
โอเค ไอ้อินวันนี้กูหิวเหล้าแล้ว
มึงหิวแล้ว
ไปตลาดกันดีกว่า
กูก็อยากจะไปเจอหน้าลำดวนจะแย่แล้วไปกันดีกว่าปะ จะไปบอกสาว เราก็เซ็ง ต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อ ถ้าหากลำดวน ไม่ดึงดื้อ เพราะเธอนั้นคือคนเด่น
มัวอุยอาย อยู่ได้ไออิน เราอยู่ในถิ่น ของพ่อ แม่ค้าขายเหล้า เขาจะรอ ดาวลายรูปรอทะเลน กูคนรูปรอ จะไปตลาด มึงมัวยืดหยาดเดี๋ยวเย็น
มึงอย่าลืมนะที่สัญญากันนะ
เออ ตามนี้กันไป
ไปเรารีบไปเถอะปะ
แหมแต่เช้าอากาศมันสดชื่นนะชบาแก้ว
ลูกสาวครูดาฝีมือดี ถึงตัวเรานี้ จะเป็นหญิง ก็เก่งจริง สมดังใจ สมเป็นเชื้อสายของพ่อ
อากาศดีนะวันนี้ตื่นตอนเช้าอะนะ
ใช่จ้ะ
แต่พ่อยังไม่ตื่นเลย
เรื่องฝีมือดาบเขาทราบกัน ทั่วทั้งหมู่บ้าน ตำบล ศิษย์พ่อทุกคน ก็ยกย่อง เพราะเคยได้ลอง ฟาดคอ
ใช่
คนเขา นิยมชมว่าเรา เป็นลูกเหล่า ลูกกอ
ถูกต้องที่สุด เป็นลูกสาวของพระราชครู มันก็ต้องเก่ง
ใช่ไหม ฉันก็ต้องฝึกเพลงดาบทุกวัน
นอกจากชบาแก้วอะ สวยแล้วก็ต้องเก่งด้วยนี่ฉันเห็นชื่อเธอนี่อยากเปลี่ยนชื่อก้านกล้วยจัง
ใช่ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกจ้ะ
ทำไม
นี่
อะไร
บ่นอะไรกันให้ชบาแก้ว
จะบ่นอะไร
นี่ครูเขาบอกให้ฉันเนี่ยมาบอกมาดูพวกเธอแล้วก็ดูเด็กในในสำนักเราเนี่ยมามันซ้อมกันหรือเปล่านี่ไอ้เบิ้ม
ใช่
เน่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 นี่นะนี่นะ
เอ็งเนี่ยจะ
ไม่
เดี๋ยวกู
อะไร
ได้ชื่อเบิ้ม
ยังไม่ต้องซ้อมหรอกเดี๋ยวกูมีดฟันปากมึงก่อน
เอา
แน่ผู้หญิงอะไรชื่อบุ้ม
มึงผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงอะสิ
สาบานให้บ้านไฟไหม้
เออกูให้ไฟไหม้เพราะว่าไม่ใช่บ้านกูเป็นห้องเช่า แหมปากดี
เออ นี่นี่เราต้องซ้อมเอาไว้นะ
ใช่แล้วจ้ะถ้าเดี๋ยวพ่อมาพ่อจะดุเอานะ
ได้ เพราะผู้ชายสมัยนี้มันน่ากลัวเราก็ต้องมีวิชาเพลงดาบเพลงอะไรติดตัว
ใช่
ฉันรู้แล้วจ้ะฉันซ้อมทุกวัน
เอางั้นเดี๋ยวดูกันนี่เองอะไม่ค่อยซ้อม
อันนั้นพี่ซ้อมมันก่อนนะ
ทำไมจะไปไหน
ฉันยืนเอาแรงจ้ะ
อ๋อยืนดูเชิงโอเคเอา
ใช่
อ่า
งั้นดู
เชิญเลยจ้ะ
นั้นยืนดูดูตัวอย่างนะ
และดูนะแล้วว่าซ้อมกันถูกหรือไม่ถูก
จ้า
แล้วผู้หญิงก็ทำขบวนท่าให้ถูกต้องด้วยนะชบาแก้วมึงออกมาข้าง
นะ
ไหน
นอก
สอนท่าที่สุที่ถูกหลักหน่อยสิจ๊ะนี่อ๋อท่าแบบนี้ใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
เฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ย
ไอ้หยุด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  นี่ กูแนะนำมึงเลยนะ
อะไร
มึงไม่ต้องซ้อมดาบหรอกมันไม่เข้ากับมึง
ทำไมอ่ะ
มึงไปเล่นมวยปั้มนะมึงเชื่อกู พวก
แหมเนี่ย
ฮะ
ไอ้กล้วยกูต้องเรียกกำลังกำลังกูบ้างสิ
เหรอ
เออต้องเรียกกำลังต้องฟิตก่อน
มึงจะเรียกทำไมเดี๋ยวมึงเรียกมาเดี๋ยวมึงก็หิวอีกฮะ
เอาเหอะคณะนี้เขามีข้าวเป็นโอ่ง
เออนี่มึงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อะไร อายุหรืออะไร
น้ำหนักน้ำน้ำหนักมึงอะ
ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกไม่ถึงร้อย
ถึง ยังไม่ถึงเหรอ
ใช่
และอายุมึงอะ
ทำไมมึงถามกูทำไมเนี่ย
อ้าวก็อยากรู้มึงอายุเท่าไหร่เออจะได้เรียกถ้าเกิดว่ากูอายุน้อยกว่ากูจะได้เรียกมึงพี่ไง
โอ้ยแม่มึงไม่ต้องได้หรอกหนังหน้ามึงอะกูต้องควรเรียกมึงพ่อมากกว่านะ
ไม่จริงๆกูไม่ได้แก่อย่างนี้นี่พ่อมาอาศัยร่างอยู่
อ้าวเหรอแต่ให้พ่อมึงนี่ตายไปกี่ปีแล้วเนี่ยทำไมดูเก่า
เออ มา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 ซ้อมซ้อม
มา ดูไว้นะชบาแก้ว
สู้ๆค่ะนะจ๊ะ โอ้โห
มาดูด้วยอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ย
แรงดีจริงๆเลย
มึงนี่จริงๆทำไม
ไหวไหมพี่กล้วย
โอ้ย
ไม่ไหว มา อะไร อะไร
นี่โอ้โหนี่
อะไรของมึง
มึงมึงกินอะไรเข้าไปเนี่ยมึงบ้าอะไรของมึงเนี่ยฮะ
บ้าอะไร
เวลาสู้กันน่ะมันก็ต้องมีผลักกันเตะบ้างสิ
เอ้า
นี่มึงเตะกูข้างเดียวเลยเนี่ย
แหมไอ้กล้วย
ฮะ
มึงอะมันช้านะ
เนี่ย
หนังหน้ามึงเนี่ยโอ้โหไปไวกว่าไปไวกว่าพฤติกรรมมึงอีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่มึงพูดนี่มึงเหนื่อยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ฮะ โอ้ยอีอ้วนหายใจเป็นงูเห่าเลยมึงอะ อ่ะอ่ะ เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ใครอะ
ขอโทษพี่ชายทั้งสอง
พี่ชายไหนหรือผู้หญิง
มึงยืนดีๆยืนให้ตรงกับเขาหน่อย
ฮะ ทำไม
มึงกูจะขอร่างมึงถีบมึงเตะ
ว้ามึงไม่ถีบมันเองนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่ไอ้น้อง
ข้าชื่อว่านรการเมื่อสักครู่แอบดูพี่ซ้อมดาบกันทั้งสองคนโอ้โหทำไมเก่งเหลือเกินน่ะพี่พี่เก่งมากเลย
อ่ะ ใคร แล้วเองจะมาทำไมเนี่ย
ที่นี่บ้าน
เอาที่นี่
ของท่านราชครูทาหรือเปล่า
ถูกต้อง
ข้านรการอยากจะมาพึ่งร่มไม้ชายคา
อ๋อ
ข้ามาไกลเหลือเกิน
อยากอยากจะเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนไหมอย่างนั้น
อยากจะมาขอวิชาท่านราชครูทา
<laughs> นี่ไอ้น้องไปสมัครที่อื่นเองเชื่อกูนะ
ทำไมล่ะ
ก็มึงดูสภาพกูสองคนที่สู้กันเมื่อกี้ดิไหวไหมล่ะ
ก็เก่งนะฉันเห็นแล้วดูหน้าเกรงขามากเลยอ่ะออกอาวุธแต่ละแม่ไม้มวยไทยแต่ละดอก
เหรอ เออแต่จริงๆแล้วพี่เป็นคนเก็บเชิงไว้ไอ้นี่นี่มานี่เออ
ใครอะ
เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จัก
ใครอ่ะ
รู้จักเหรอ
เออเองชื่ออะไรวะ
ชื่อนรการพี่
มีคนเข้ามาสมัครอยู่ในสำนักเราเขาชื่อนรการอันนี้นี่รู้จักไว้นี่นี่คน
รับไปทำไมอะผู้ชาย ผู้ชายอย่ารับเลย
ไม่ชอบใช่ไหม
มันไม่ดีนะ
อุ๊ย
นี่นี่นี่
มันไม่ดีอะไรเลยผู้ชายอย่ารับไว้เลย
เฮ้ย มึงออกอาการมากกว่าคนอื่นอีก
เอาเหรอ
โอ้ยอีอ้วน
ใจเย็นพี่
นี่นี่
เก็บอาการนี้นึง
ใครจะแนะนำรู้จักใครพี่
เออคนนี้เขาเป็นลูกสาวของพ่อครู
พอเป็นลูกสาวของท่านราชครู
เออเอออ่ะนี่นี่เขาจะมาสมัครกับยังไง
ทำไมต้องสะดุ้งอ่ะ นั่นไงกูว่าองค์ต้องลงอีกแล้วเนี่ย ถึงเวลาเอาบิดบิดบิดอ้าบิดทำไมชบาแก้ว แล้วมือเย็นเฉียบเลย
เป็นไร
เพียงพบหน้า ชบา แก้ว
มองอะไรกันล่ะ
ไม่ทำอะไรเลย
รู้ใจเราแล้ว ว่ารัก
เอ้า นี่เป็นอะไรอะตัว
นี่
เปล่าไม่ได้เป็นอะไร
ไม่น่าแดงขนาดนั้นล่ะ
ฮะ
เปล่าเป็นคนผิวใส
อะไร
เป็นลูกครึ่งเกาหลีหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกมั้ง
ใช่ลูกครึ่งเกาหลีหรือเปล่า
ก็ไม่
เหมือนเกาหลีเลย
แต่แม่เขาอะ น่าน่าจะเป็นลูกครึ่งแต่แม่ก็คนไทยนะแต่พ่อก็เป็นลูกครึ่ง
เหรอ ครึ่งอะไร
มีครึ่งตัวโดนรถไฟทับ
ไอ้บ้า
ให้เกียรติบ้างให้เครดิตนิดนึง
เพียงพบหน้า ชบา แก้ว รู้ใจ เราแล้ว ว่ารัก เพียง แลกเจอรู้จัก ก็นึกรัก
นั่นน่ะ
ไม่รอ
อ้าวเจ้าชู้เนี่ย
ได้โปรดรับรัก เถิดแวววรี อย่าปล่อย ให้พี่ ยืนรอ
เจ้าชู้นะเจ้าชู้มาวันแรกกุ้มกลิ่มเชีย
ยังไงเนี่ยเฮ้ยเอ็งนี่ยังไง
กุ้มกลิ่มเชียวนะ
พบกันครั้งแรก มาแจกรัก
กุ้มกลิ่มกุ้มกลิ่มนะ
น้องกลัวเสียหลักถลำอยากเป็นคู่ใจ ประจำ
ขยันพูดนะเนี่ยเธอเนี่ย
ไม่ต้องมาทำพูดจอ
มีแฟนหรือเปล่า
น้องยังไม่เค
สวยนาฬิกาสวยข้อมือสวยหมดเลย
ย รักใคร
สบายแล้วเรา
ขอเปิดใจ ผ่านจอ
นี่
ฮะ
องศามา
เฮ้ยไหนวะ
อาศัยกินข้าวฟรีแล้วต้องช่วยงานนะยะ รอลูกค้าก่อน เอาแกงไปอุ่นย่างเนี่ยเดี๋ยวก็บูด
ชีวิตรำเจียก ยากจน
ไม่อยากขายเลยเนี่ย
จึงขาดค
ข้าวบูดหรือเปล่า
น คบค้าง
หืมจะได้ข้าว
ฉันยากจนทนมา มาเป็นแม่ค้านั่งขาย
ข้าวไม่แฉะนะหุงใช้ได้
ของฉันอร่อยถูกลิ้น
ข้าวไม่แฉะ
ถ้าใครได้กินติดใจ
มันก็แน่นอนพี่ลำเจียก
ใช่ไหม
ข้าวเนี่ยทั้งหอมทั้งสวยอย่างเงี้ยลูกค้าก็ต้องติดใจ
ต้อง ใช่ไหม
ต้องเลย เดี๋ยวจะคอยเรียกลูก
มาให้
แกง
ใช่สิ
ไปร้านนะปล่อยไปเลยอยู่คนเดียว
ไม่ถูก
เราได้หรอก
อะไร
เราสนใจ
ต้องมีดีมั่งอะแหละ ยืนเน่า แกงสิ
ชีวิตแม่ค้า
หอมมากหอมมาก
ไข่ไข่ไข่จะหมดแล้วเนี่ยขายดี
พัดกินก่อนพัดกิน
ที่ชื่อ
ดีมากดีมากวันนี้จะได้ขายเด็กขายดี
ต้มก็จะหมดแล้ว
มาเป็นแม่ค้า
แกงของฉันก็อร่อยนะร้านฉันอะ
นวลนวลดูสมส่วน สดใส
นี่ขายผ้าด้วยเนี่ย
เขาว่า แม่ค้า ชอบพูดจา ไม่จริง อันข้อนี้
เลิศอ่ะ
เราต้องนิ่ง พูดความจริง ไม่ได้ ถ้าพูดความจริง เราคงต้องจน ไม่จริง คือผล กำไร
ใช่ถูกต้องน้อง
พูดถูก
ใช่ไหมเราเป็นแม่ค้านี่
อร่อยหรือไม่อร่อยเราก็ต้องบอกว่าอร่อยไว้ก่อน
ใช่เลยสิน้อง
ท่าทางคนจะพลุกพล่านนะวันนี้
เลย
ตายแล้วคุณผู้ชายค่ะสวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
นะคะ
ตายแล้วคุณผู้ชาย นั่งโต๊ะอย่างนี้เนาะนึกถึงพ่อที่นั่งวีลแชร์ที่บ้านจัง ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
พอดีเลย
ไหนแล้วมีอะไรทานกันบ้างล่ะ
บอกเขาเลยบอกว่ามีอะไรบ้าง
วันนี้มีแกงนะคะ
ชอบของแปลกตรงร้านนี้นะคะของแปลกนะคะร้านนี้ค่ะ
เน่ เน่เน่เน่อีหนอน มึงเงียบก็ได้ไหมลูกค้ามาร้านกูเนี่ยให้แซดไปหมดเลย
ใช่
ของฉันก็อร่อยนะคะของแปลกๆเยอะค่ะ
ดูแต่งเนื้อแต่งตัวขยักเข้าตายแต่งตัวมันหนีหนีหนีเจ้านี่
ของ แปลกของแปลกค่ะเพราะอนุรักษ์ไว้ค่ะของแปลก
จะไปเถียงกันทำไมแม่ค้าด้วยกัน
เชิญข้าวแกงค่ะร้านลำเจียกลำดวนข้าวแกงเลิศรสนะคะท่าน
ใช่ค่ะ
จะทานสักจานสองจานก็ได้นะคะดูสิ
โอ้โหถ้าอย่างนั้น
สวยว้ายตายแล้วท่านวางไม่ดีมาทิ่ม
ขายข้าว แกงนะไม่ได้นวดแผนโบราณถูกเนื้อถูกตัวอะไรเขาขนาดนั้น
เรารู้สึกชอบใจเหลือเกิน แหมชอบคนนี้แหละ เคย
ตั้ง
เคยไปนวดบ่อย
เคยเคยเป็นหมอนั่งค่ะนั่งค่ะ
ไม่คุ้น
นั่งเลยเหรอ
นั่งค่ะ
เป็นคนต่างเมืองหรือเปล่า
ข้าวแกงของร้านอีฉันนะคะสามจานขึ้นไปเดี๋ยวเราแถมปลาดูดมาดูดเท้าให้ได้ก็ได้ โอเคนะคะ
งั้นลองมา
บริ
อะไรอะไรก็ได้
ใจ
ที่มันอร่อยอร่อยอ่ะ
นี่แล้วหม้อไม่ธรรมดานะร้านเนี้ยหม้อใหญ่
ชอบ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 